เออเลยเอออ,อ่านหนังสือแล้วก็เหตุการณ์บางแล้วเจ้าพาข่อยเฮ็ดใครดาวกินแล้วก็พาข่อยไปชื้กขนลมเด้เอโอเคมือแรกไเฮ็ดให้แต่กินอ่านอันนี้ให้เดวกันนางอ่ำม,มาเออแม่มันเบิ่งดูแม่หวานคนไม่มานี่คือว่าคักบัเน่เนาะช่วยเวียเขาก็ได้ไล่เติมได้เออแม่นคว่ำเลยเบิ่งเซ้าคือจะเป็นคนดีอยู่ดอกด,ดูมันดีเนาะเออเออซุมๆมอันนี้ดูโดย ไอ้อ้นน้องมามีอย่างบ่เออที่ไอ้อ้นน้องมานี่นะคือว่ามืออื่นเห็นมูไออันจะมายามแล้วเฮือนน้องไปเบื้องเด้ออันเฮือนซานบรรโง่นองอ่นนะถูกมันละเอียดแล้วเก็บโจ๊กกิฟตอย่างไปหลังเด้อเห็นแนวกินตู้เย็นเห็นมุมมืมดตัวใดแล้วบอกเดี๋ยวจะให้ไปสืบบุญแรงอันที่สำคัญนะไม่เฮ็ดเบี้ยงน้ำเอี้ยนะต้องให้ทึกเวลาปรต้องมาใสา ทำมาซ้ก็สิบ่เป็นเด้อเลยสักเหืนเดือนโดยแต่ว่ามื้อนี้น้องคอไปเฮือนก่อนเวลาได้บ่เพราะว่าอยู่เฮือนมีเวียกหน่อยนึงเข้าข้ามขาแล้วกนี่งจะมาคอนอย่างอีกเออยามันตกแต่มือเนาเจ้าบ่แน่นี่แสดงว่าเจ้าฮักนาอยแม่นบ โอ้ยบริมาความบันบางที่น้องมันมีเบียยใไ่กระยจามันยูเฮือดดูซ่านเนี่ยจะงเหม็นมากเลยน้องห้ถ่ายด็กหน่อยโอ้ยเจ้าก็ได้เออไปดูเด้อมีเบียกี่ชังนก็ไปเหนื่อยน้องดูให้ขอบใจ เอาเอ็มเป็นเลยแล้วว่ามันนอนอยู่นี่วะห้าผู้ซึบมาเหนื่อ่หวนน้อยเป็นไข่เนี่ยนี่เน่เอ็มนอนอยู่นี่ทานเนี่ยดูจะไปเอายากับเอาอแผลไมาเซีโตัวเหอะ เบียก vale well, mm ็ไปได้แ hmm. ล yeah. ้วบอกเป็นห่วงเห็นปันเดอแล้วเอาไข่แล้วยังหัวหน้าตัดเงินเดือนเออสั่นลูกไปเ็บเบียกอนเถอะเออไปได้เอ็มนอนอยู่ในห้ังควานทาลูกเลยเออเออเด็กเบียเราลูกที่เฝ้ามาหาแม่บ้านไปเสววะไม่เห็นเลยอย่นี้กระแต่งกินนะบอี่แม่นาทีจะวะคือว่านาทีแม่บ้าน เม็เลือเมหวานจะได้เมยหวานยังมาท่านมากกว่ออาอ้าวแล้วมันไปเกิดสันคือูหมาป่านี้อ๋อเดี๋วจะเป็นหัวเจ้าก็ลองโทรท่ามันนิบ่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 บอน่ะเจ้าไล่มัน,มน่บ่บ่บ่ต่องบ่บ่บ่บยบ่อนบีบ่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 เ่บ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 ีบอบกบน้่บ่บ่า่บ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 ่ม่บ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 เบ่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 เ่บเบ่้่บ่บ่่ ข่อยบอกเจ้ายุกยกยุกยุกวามาเฮ็ดเลี้ยงน้ำข่อยน่ะต้องมาเหตุทันเวลาบ่ต้องมาายแบบนี้อันนี้เลยเขาเจ้านายเฮ็ดข่อยต้องตัดเงินเดือนเจ้าหรือข่อยต้องไล่เจ้าออกเอ้ยเอ้ยอายเอ้ยน้องขอโอกาสอีกเถอะหนึ่งพอดีทางเพื่อนมีเวียดจะเป็นแท้ๆเด้อไอเด้อน้องขอโอกาสอีกเถอะหนึ่งเบียดแท้ๆดีวะโดยเฮ้ยเธอนายจะมาไหว้นึ่งเด้อ คือนี ên, ừ, ่ค ngh <ơi> ือว <H ôi, S 1> <ư> ่าไอให้โอกาสนองแกตัวอีกหนึ่งเห้ีอการหนึงเลยไม่นิดพิดตันนี่นะคือยามันบุแม่ังจมากมันอีกคนนะเห็นผู้สาวในหน่อยนี่ๆี่ก็เลยคิดติดเฮ้ยไปไปไปน้องจะไปเห็นเบี้ยอบเบ่เห็นเบี้ยหรนโดยเข้าใจเออเป็นอะไรอะเมื่อวานยังบุทันมาม่กว่า เคยเก่าตามเคยเฮ้ยฮิดอยู่เลยวะโอ๊มาเหรอวะบ้านนี้ห้าก็มามันนี่เลยมันนี่ยอมห้าประมาซ่ามีคำแก้โตอีกบอบอมันนี่บ่มีคำแก้โตตาจะเอือจะอาจิไลโอกกาไลโอกรถเดี๋ยว ม่อยาอออาอ่างของาอเออมันมนกคอนเขาคือมันนกคอนฐานองออกไป่นะนองเอาเงินใช้ไปซื้อยุกซื้อยาปิ่นปั่วเมย์กำลังเก็บเป็นอยู่หันเอา<อ>ไอ้ว่าแล้วนี่ไม่ความมา,นนาแล้วเลจูเอจูอายคือหูว่านเมย์นอนผสายเออนะที่ว่าหูหลักแล้วกัน,บบกนความจริงมันเป็นแนวนี้ เฮ้ยความจริงแล้วหันอายพวกคุณบอกว่ามันมีเบียดเทิบโหันเอาจะสีอะไรวะเรื่งจ้างวันนี้หันไปเบียดตอนนั่งไปเบื้องตัวจริงว่ามันเขียนมันตัวห่างกันอยแรงมันออกถ้าไปเบื้องมันมันมีเบียดเทิกับหายไม่เห็นต่อการหายที่ดีที่สุดนี่คือการหายโอกาสคุณไอ้หนูเลยเด้อไปไปน้ำท้าไอ้เหนแล้วกินกินเดี๋ยเดี๋ยทานเบื้องผู้เมียให้ ต้องสิทําเบิ่งอ่ะสบายดีอ้ายเออสบายดีเจ้าอันฮู้จักเฮือนนั่นคนซื้อซุ่มบ่ฮู้เด้อยู่พันเด้โอ้พซุ่มแม่ป่วยหั่นตัวแม่แล้วเออเด้อยู่ัน่น่อันเข้าไปแม่นเลียซ้ายเด้อเพิ่นหลังน้อยๆอยู่ั่นแหละยอยๆเจ้ามีเวียกหยังกับเราโอ้ยมีเวียกหน่อยนึงดอกอ๋อโอ้หั่นดิแม่ลูกอีซุ่มมนีด โอ้เฮ็ดฟุ่นที่มันไปเบียกสากับบานไหวมันเป็นอย่างนี้เนาะอืมอืมีพัมนมาเอื้อยตะโคดทูนําเด้อที่เขาใจพี่น้องเลยเอื้อไอ้ตะโคดทูไละ่ที่เอื้อยแนนลุงไปด่าน้นองไม่อย่างเลยเออน้องเอ้ยเครื่องใส่เครื่องส้อยในเงื่อนคาตุกบ,บกค้องกเลยกับเอื้อกับอายนี้ชีส้อยสำน้อยเลยได้กับชีส้อยไปอย่างเนี้ ต้องฮักษาความดีงามนี้ไว้และก็มักได้คนสื่อสัตย์กะตัญยูหูบุญคุณพ่อแม่ขนาดแม้เจ็บขนาดนี้น้องยังญาติแบ่งเวลามาหาเงินหาทองโดยขอบใจจุเอยจุอายที่เข้าใจน้องเอออ้ายก็ขอสมเสยเด้อเพราะว่าให้น้องฮักษามุ่นเสือนี่ต่อไปเบิ่งจุอายกับจุเอยแม่ตะกี้อันแม่เจ็บเป็นก็ยังบ่มีปัญญาจะรักษาได้ ในเมื่อน้องมีโอกาสแล้วน้องจึงซื้อโอกาสนี้ตัวบุญแทนคุณเพื่อในรายๆเดอคุณเฮานะถ้าตัวบุญแทนคุณด้วยเฮดดีกับกับโพกับแมอันโตไปครั้งน้านี่ิจะลืมทุกคนุณน้องเลยเด้อโดยเราเมื่อนี้อันไปเฮื่อจะลืมเอาเขาสร้างกับมีแล้วก็มีอันปงป,งป่าได้อายเกียนไปขน,น้นไปตอนนี้เม่เด้อโดยขอบใจเออเอาเอาเอาไปคิดเบียกตัว